สำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elasticshop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer ดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel วันอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปวันนี้นะครับผมคอผมก็ยังไม่หายดีเลยตอนนี้กำลังเจ็บคออยู่เลยนะฮะแต่เราอยากจะมารีวิว skin ที่ผมแบบรู้สึกว่ามันได้ออกไปจากจักรวาลของดาบพิฆาตอสูรไปแล้วนะฮะก็คือ skin ของ ฮังเทงูนะครับซึ่ง พอ skin มาปั๊บนะครับผมทุกคนช่วยจับผิดภาพทีนะครับว่าฮังเทงูคือตรงไหนที่เหมือนฮังเทงูที่สุดนะฮะ <laughs> คือแทบจะไม่ใช่ฮังเทงูแล้วนะครับผมแทบจะเป็นตัวละครในอนิเมะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าคือเรื่องอะไรนะฮะเดาไม่ถูกเลยจริงๆซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนนะผมมาสุ่มด้วยนะกันนะผมของฟรีเกมนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับเกมนี้แจกฟรีนะผมสุ่มได้ทั้งหมด3ครั้งเลยแบบจุกๆนะครับผมไม่จำเป็นต้องเติมนะครับผมใครดวงดีก็เอา skin ไปใครดวงไม่ดีแบบผมก็นั่นแหละครับได้ฝันลมๆแล้งๆไปนะครับผมซึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะไปสุ่มเนี่ยเราขออนุญาตพามาดู skill กันหน่อยว่า skill หมัดดาวตกเอ้ยไม่ใช่ skill มนต์อสูรของฮังเทงูเนี่ยมันจะสวยแค่ไหนเว้ยมาเราขอไปดูในเกมเลยละกันนะผมซึ่งการรีวิวเนี่ยผมต้องขออนุญาตก่อนเลยละกันก่อนที่จะมาดูอะไรมากมายเนี่ย การรีวิวแบบนี้ดีกว่าการรีวิวแบบก่อนมากเลยนะครับเพราะว่ามันมีตัวละครเพื่อนมาให้รีวิวด้วยไหมทุกคนมายืนแบบตรงหน้าเรานะครับทำให้รู้ว่า skill เนี่ยมันสามารถทน damage ได้รวมถึงสร้างโล่กับเพื่อนๆได้เว้ย ซึ่งบอกเลยว่าฮังเทงูนี่แบบ ของจริงอ่ะติด meta ยาวๆแน่นอนนะครับดูจากทรงแล้วนะครับน่าจะลบล้าง meta มันยากพอสมควรเพราะว่าโล่มันกัน damage ได้โคตรเวอร์รวมถึงนะครับผมตัวละครของฮังเทงูนะครับตีดูดเลือดได้ด้วยโอ้โหโคตรครบเครื่องกระเบื้อง3รสจริงๆนะครับผมสำหรับฮังเทงูตัวละครตัวนี้นะครับและ ulti ของเขาทุกคนดูครับผมโอ้โหหมัดสายฟ้าแบบสุดๆโอ้แล้วมีมังกรพ่นออกมาตึมโคตรเท่ครับผมรวมถึงก็จะมีดูดเลือดด้วยแม้สักครู่เมื่อกี้นะครับผมโอ้โห ของจริงแบบสุดๆนะครับผมฮังเทงูตัวละครตัวนี้ แม่งเท่จัดเลยว่ะแอนิเมชั่นแม่งเท่จริงว่ะผมชอบว่ะ <laughs> รวมถึงแบ่งเบา damage ด้วยแล้วแม่งเฟี้ยวว่ะแม่งแบบครบเครื่องจัดนะครับผมแต่รีวิว skill นะครับ skin ไม่ได้ดูอะไรเลย <laughs> skin มาดูซิเป็นการปึ๊บปัดสายฟ้าแล้วก็มีผ่า2รอบผมมีสีฟ้าออกมาก่อนรอบแรกนะครับรวมถึงก็จะมีสีแดงออกมาอีกรอบหนึ่งด้วยโอ้โหสวยว่ะรวมถึงนะครับผมก็จะมีบ่อยันตรงนี้นะครับผมซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายันตรงนี้มันเปลี่ยนหรือเปล่านะครับผมเปลี่ยนไปจากเดิมหรือเปล่านะครับน่าจะเปลี่ยนสีป่ะอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมแต่โมเดลของเขานะครับผมนี่ก็จะเป็นร่างโมเดลเล็กๆน้อยๆและกันที่เขาจะยืนอยู่นะครับแล้วก็ไปต่อยธรรมดา1ทีนะครับไม่มีลูกเล่นอะไรมากมาย ซึ่ง skin นี้ผมบอกกันเลยว่าออกทะเลแบบสุดๆนะครับไม่มี skin ไหนที่ออกทะเลเท่านี้แล้วนะครับแล้วผมรู้สึกว่า skin นี้สวยสุดแล้วอันนี้ความคิดของผมล้วนๆเลยนะครับผมรู้สึกว่าน่าเท่สุดแล้วนะครับแปะปล่อยหมัดสายฟ้ารอบแรกแล้วก็มีรอบ2โผล่มาอีกรอบนึงแม่งเท่จริงรวมถึงนะครับผม ultimate ของเขาทุกคนดูดิโอ้โหหมัดสายฟ้าไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวดูดิโอ้โหเท่แบบสุดๆนะครับผมระเบิดระเบ้อมาก อลังการแบบ3 4 5 6เลยนะครับผมและรวมถึงเนี่ยผมสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้นะครับผมก็บอกไว้ก่อนเลยละกันนะครับผู้เล่นมือใหม่นะครับผมเพียงแค่คุณคนทำ quest รายวันตามที่เขาบอกตรงนี้นะครับมันก็จะสามารถเก็บแต้ม quest นะครับผมเพื่อได้รับหินตรงนี้มาสุ่ม costume ได้นะครับซึ่งหิน costume ไม่สามารถดองได้นะครับผมสุ่มได้แค่กิจกรรมใดกิจกรรมเดียวเท่านั้นนะครับไม่สามารถดองข้ามกิจกรรมได้รวมถึงภารกิจนะครับผมก็จำเป็นรายวันนะครับผมไม่สามารถดองข้ามวันได้นะครับผมอะไรประมาณนั้นก่อนที่เราจะมาสุ่ม skin นี้เราขออนุญาตพาทุกคนมาสุ่มตรงนี้ก่อนละกันนะครับผม10ใบ ไปครับผมต้องบอกว่าเป็น10หินสิไม่10ใบนะครับไป ออกหรือเปล่านะครับผมก็ขออนุญาตภาวนาแล้วกันนะครับผมให้ได้ของดีๆบ้าง มาไหมเอ่ยโอเคสีฟ้าออกมาเท่ากับว่าได้ของ B นะครับผมโอเคครับแต่ key หลักเราคือตรงนี้นะครับผมมาซึ่งมันก็คาดหวังยากนิดนึงละกันสำหรับเอ skin นะครับเราก็ขออนุญาตไม่คาดหวังแล้วกันขอคาดหวังอากาศะแทนเอ้ยจะบ้าเหรอ <laughs> เอาแค่ 1,000 เพชรพอละกันนะครับผมหรือไม่ก็น้ำยาก็ได้นะน้ำยาผมก็บอกเลยว่าของดีครับ ขอน้ำยาก็ได้ครับถ้าเราจะเกลือจริงๆขอน้ำยาครับมาไม่ได้น้ำดาวอะน้ำนาคืออะไรวะน้ำยา มาปึ๊บโอเค 1,000 เพชรก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่ก็เป็นการสุ่มเล็กน้อยแหละประมาณนี้แหละซึ่งผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าการันตีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมมันก็สุ่มไปเรื่อยๆมันเพิ่มหินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สามารถเติมซื้อได้นะครับตรงนี้เลยประมาณนี้เลยละกันสำหรับการพาทุกคนมาสุ่ม skin ฮังเทงูนะครับซึ่งส่วนตัวผมไม่ค่อยทำคลิปหรอกการสุ่ม skin นะครับแต่ที่มาทำ skin นี้ทุกคนดูนะครับเพราะว่ามันเท่จริงๆนะครับผมอยากให้ทุกคนได้เห็นนะฮะส่วนใหญ่ผมก็จะลงคลิป short หรืออะไรประมาณนั้นแหละสำหรับ skin นะครับผมแต่อันนี้มันอดใจไม่ไหวจริงๆอ่ะอะไรประมาณนั้นอยากมาป้ายยาเพื่อนๆนะครับผมในเซิร์ฟ Global แต่ถามว่าอีกนานไหมก็น่าจะนานพอสมควรโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับผมในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.